น้าบ่อยากเข้าน้ำเท้าอ่ะจะเป็นหยังกับเขาเลย ไปบอกข่าวแล้วปะ เอาใช่ใช่ป้าไปบอกข่าวว่าล่ะ
ย่านเลย
นี่ข้างในบอกข่าวเลยนะ
ย่านเฒ่า นี่คนย่านเฒ่า
ขี่รถลุงเชียงอยู่ปะ อยู่
อย่าเมื่อบ่
ขี่รถลุงเชียงปะ
บ่อยากเมื่อ
อยากเมื่อ
ถ้าเมื่อกับเมื่อจุอะไรเมื่อ
ขี่รถลุงเชียงปะ
เมื่อน้ำซุเมื่อน้ำแม่บ่
ล่ะ แม่บอกเมื่อเมื่อจุ
บ่เข้าบ่เข้าไปบ่เข้าไป เฒ่านอนแล้วเฒ่า
นั่นก็เยียบ
อืม
ช่วยเรือนะ
นอน
เฒ่านอนแล้ว
ข่าวก็ไม่ได้มูลมอนได้ข่าว
อยากเมื่อบัด เมื่อกับเมื่อน้ำปลาซุบัด
กินยาได้แล้ว
กินแล้ว
นอนเลย
น้าแม่บ่เมื่อบ่
มอนกับบ่มูล ก็ต้อง
ความ ความยากจนละ
อ่ามาจะเอายาให้เล่าอ่ะถือมานำ จับมือเท้า ข้าวคืนได้ป่ะ ขายได้เนาะสามีขายได้ โอ้โหอยากให้เมื่อบ่ อ้ายเราห้องนี้เนี่ย เราห้องเห็นได้นี่แล้ว
นั่นน่ะ
ปิดป้ายอยู่
หายหมู่หายหมู่อีกทีเนาะ
นี่อยู่เลยให้มีแต่ให้กับให้นี่
อ่ะสบายดีป้าลุงอ่ะ
เออ
สบายดีป้าลุงอ่ะ เออสบายดี สบายดี
แล้วสิไปใช้ลูก
อย่าไปน้ำลูกเชียงเลยมันลูกเชียงเลย
ลุงแซงบ่ โอ้ยคนติดลุงแซงนะคนอันนี้เนาะ
อ่าโหที่ตีแค่นี้
พักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อพ่อพ่อกันอีกแล้วก็ส่องแม่น้องนี่คือเขา
ยังเป็นยัง
เพิ่นสิเหมือนลุงแซงแน่อันนี้บ่
เมืองชุ
<laughs> แซง
กิโลชุ
เฮ้ยเอาน้ำไปส่งป้าครับ ส่งไปได้ไปกินแล้วที่
ไปน้ำโซป้ากันเด้อ
น้ำไปส่งป้าก่อนเดี๋ยวมา
<laughs> บ่ยอม
ไปป้ามาเปิดประตู
โอเคโอเคเดี๋ยวป้ามาเปิดประตูย่างมาทางนี้
ไว้มันกี่ต้ม
อ๋อเดี๋ยววนมากลับอีกบ่ เออเออเออ เดี๋ยวเปิดประตูกัน
ขายประมาณ ห้าร้อย
ขึ้นรถเดี๋ยวพูดข้างหน้า
เอ้ยแม่มาอาบน้ำเมื่อส่งป้ากันเด้อ ให้มันขี่ไป
ไปขี่บ่ลูกไปบ่ ไปบ่ไปก็ไปไป
อันนี้
บ๊ายบาย
บ่
บ่
นี่เมื่อไร
ได้บ่ลูกบ่มามาป้าเปิดให้มาเอาไป
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ได้ฝากซื้อให้ ให้น้องเปียวซื้อน้ำมาให้ ไว้ได้บ่ ให้มาส่งให้ โอ้โห อึ๊บ มา ลงมาบ่ลงมาบ่น่ะ
น้ำบ่
ฮะ
โอ้ย ลงมาขวดน้ำ
ลงน้ำลงน้ำ เฮ้ยเออ ฮัลโหล
ลงมาขวดน้ำ
<laughs> ตายตาย ไป
ไปสิริน้ำป้าใช่บ่ จุมาเด้อ
แม่จะขึ้นรถได้ไร
เลยไปสิริน้ำป้าเลย
ฮะ
ไปสิริน้ำป้า
เอา คือแท้ เฮ้ย ดีใจบ่นี่นะ ดีใจบ่ ผูไปได้ผู เฮ้ยกดน้ำก่อน เอามาเลยบัดโอ้ตามกัน
ต้องแก้พวก
อ้าวให้บัดนี้โอ้ โอ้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  ตามกันบ่ลูกบ่ ตามกันแห้งบ่ลูกบ่
ยังไงวะ
แถวบ่นี่ถึงถึงมองอันนี้มองนี่บ่ข้างๆค่ะ
ถึงคิวได้บ่
อ๋อถึงมองคิวบ่ลูกบ่ เอ้ยไม่ตั้งใจน้องไม่ตั้งใจมามามาโอ้ย
เอาเป้าเป้าให้กันลูกเป้ากัน
เอาเป้าให้กันเป้าให้กัน เป้าเป้า
เอาเป้า
อ่ะเยอะเยอะน้องเยอะเอ้ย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 
เอาจุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
อ๋อถึง
เอ อเออ
เอ้ยเอาซะวันนี้เอ้ย
เอาป่าเมืองกันเด้อ โอเค
เอา
บ๊ายบาย
เอา เอา บอกเมย์เพิ่นบ่
เอา แม่มีโอวาทจ้าบัดนี้ ไปกันเด้อ
เอาลุงแซงไปเลยลูก
บาย ไปเมืองกันเด้อ อยู่ ไปขี่รถเมืองกันเด้อ ไปขี่รถเมืองกันเด้อ
เลย
ป้าแล้ว นี่แน่ นั่นบ่
ลุงแซงเมื่อได้ลูก จะบ่เคลียร์ลุงแซงบ่ เอา ปลาชูเมื่อได้ลูก เอา เอิ้นพ่อบอกแม่เพิ่นโดดสาวเอ้ย โดย
แน่ๆค่ะ
เออเน่ๆขาด
เดี๋ยว เดี๋ยว no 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 เขาจะไปแล้ว
ปลาชูไปแล้ว
เขาจะไปแล้ว
บ่ขี่รถบ่ลูกบ่ขี่รถแย่มันลุงเสียงบ่ บ่ไปบ่ อ้าวตอนแรกมันขี่รถนำลุงเสียงเสียงไม่ส่ง พอมันอยู่เฮือนปะมาส่งนางเฮือนป้าบัดลงมาบ่ขึ้นรถบัดนี่ ก็ก็ก็
ก็ ก็ไปแล้ว
ฮะ
บ๊ายบายกันเด้อ บ๊ายบายลูกเอาเถอะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายปะชูไป บ๊ายบายปะชูไปบ๊ายบายปะชูไปไปบ๊ายบายปะชูไป ก็ก็ ไปไปไปสู้ไปไปลุงเชียงไป
แม่ขึ้นนะ
ตอนตอนมานะแม่เตรียมเครื่องอยู่ บ๊ายบายห่าน นี่ได้บัตร ห่านลุงเชียงไปได้ได้ลูกยังบ่ขึ้นรถบ่
เมื่อบ่ ไปแล้วพอดีบ่
<laughs> เต้นอยู่ไหม
ไปแล้วพอดีน่ะ
เต้นอีกไหนขึ้นไหน หืม แม่ประชูถ่าได้ลูก เอ้ย เลยเลยอู้งามแท้นี่โอ้ บ่
ไปไปแล้วพอดีไป ไปแล้วพอดีเลย เอาจะโทรบอกแม่เลย
หืม โอ้แม่บ่
ไปจับเมื่อ
เนาะคนบ่เมื่อเนาะ
บาย
โทรศัพท์ตัวบ้างวะโทรมาเลย แต่ตัวสิโทรบ่ อุ้ย แดกคือสิไปนุ่งเสียง โอ้ยเพื่อนอยู่เน่ๆเลยอยู่เพื่อนเน่ๆเลยบัดนี้ เฮ้ยเอาเอาตามกันเด้อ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 ลูก แทงเมื่อได้ลูกเอ้ย เมื่อบ่ แทงไปแล้วไปบ่ ไปบ่ ฮะ ไปบ่ลูกเมื่อบ่ ฮะ ไปน้องเสียงไปเด้ แต่แล้วหานเพิ่นไปเด้ หืมป้าป้า เขาในป้าป้า เขาในเฮือนป้า มาไหมลูกเอ้ย มาไหมลูก เอาเบลเมื่อไหร่เบลเมื่อไหร่ ไปเรียกไปแล้วเพิ่นน่ะพ่ออีกได้เพิ่นได้ โอ้โหโอ้โห ตามกันบ่กันนี่นะตามใช้อ๋อตามถึงนี่บ่เออเออเออ หืม โอ้ยเนาะ ให้โทรมาเลย แม่เจ้าที่โทร อ่านแม่นี่ดิ นับซับกันเด้อ แม่มีโทรมาเลยดิ มาแม่ มาได้อยู่เฮือนนี่นะ
แข้งเมื่อไหร่
ไม่ได้ชนเลยสาวเอ้ยมาเปิดกล้องเด้อ
มาเมื่อลูกบ้านแข้งเมื่อไหร่ลูก
นี่นี่ยูยูให้แม่เลยยู เบิ่งแม่อย่าหาลูก หาหันเบิ่งมันมันนี่นะเบิ่ง ไม่กด
นี่รถลุงแข้งเมื่อไหร่นะ
แม่
ไม่ได้ชนลูก
แข้งมาเลยนะ
มันแชงมาไหนได้ลูก
เชงมา พูดเบล เบลมา
น่ะแข้งเมื่ออุ้ยทางเป็นว่าจะขี่รถลุงแข้ง
น่ะยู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 
ดูดูดู
โอ้ยมานี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืมอืม
ดูดู
ให้เบิ่งอยู่ลูกให้น้องให้น้องเบิ่งอยู่ เออ
พ่อนี่พ่อ พ่อนี่พ่อนี่พ่อพ่อพ่อ
ลุงเชียง เมื่อบ่ลูกไปบ่
ไปดูดิ เชิญ
นี่ลุงเชียงนี่รถลุงเชียงเห็นบ่รถลุงเชียงเห็นบ่
เชิญ
เนี่ยลุงแข้งเมื่อป้านี่นี่ป้าชูเลยนะ เนี่ย
นี่นี่ มาแม่ เอา
เอา เห็นเอาเห็นหน้าเอา
มาดิ
เห็นหน้าเอาเอา เห็นจังเหมือนจังเหมือนเห็นหน้าเอาเอา เห็นยังน่ะ แม่ยังได้ลุงเชียงเมื่อน่ะเนาะเห็นคัดให้แม่มาเอาได้น่ะ มาเอารถแม่เอ้ย
ไหนมา
อืม เอา เห็นหน้าเห็นหน้า เห็นจะให้ฟึดฟัดฟึดฟัด
เจ๊แม่ไปเอาเด้อ
แม่มาเอาแม่มาเอา โอเควางได้ก็ได้ลูกล่ะโอเค
มัน
นี่นี่นี่
ขึ้นมา
ว่างเลยสาว่างเลยมา เนย เจ๊ มามาลงมาลงมาอย่าไปกันเดี๋ยวมันหนีบมือหนีบตีน หาพ่อ นี่พ่อมา มาอยากพ่อนี่พ่อมา
แม่ พ่อ ก็ จับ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  ก็ ก็ก็จ้า
ชุดก็งามงามชุดเนาะไปเขากับคนชุดก็โอ้ย
ก็ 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 ฮะ ก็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  ไม่ ยะ โย ยะก็ก็ไม่
เฮ้ย เสียงหัวนะ แม่กำลังมาเลยลูกเด้อ
ดูดิเอ็มมุน หาจุมานี่ หาจุผ้า
ไหน
นี่น่ะ
ไหนเบิ่งอ๋อ
ชงแน่แน่
อาบน้ำ
ชงแน่แน่
ปุกครีมอาบน้ำหืม
ป๊าป๊า เนี่ย เข้ามาแต่นี่
ว่าเก่ง บีบเองบ่
ปีผม
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ส่งลูกข่อยมาเยี่ยมเฉ่งได้ดู
ขี้มิน
เออ
ขี้
ไปขี่มินไปขี่มิน
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
บ่ไปก็ย่าลูก
แม่เปียว
หืม เออ หมวกเปลวเอ้ยหมวกเบล
เปียว ป๊อป๊อไก่อะป๊อป๊อ ป๊อป๊อป๊อ
เลย อ่ะดึงลงมา เออ ดึงมา เสียงรถไฟมาน่ะยุ เสียงรถไฟมาน่ะ ฟังเสียงรถอยู่ ฮะเสียงรถไฟน่ะ รถไฟน่ะรถไฟน่ะ รถไฟ เบิ่งอยู่รถไฟ หึ รถไฟ หึแม่นบ่รถไฟ
อาชุ
สามี แม่น เอานี่ แม่นี่
ไป
แม่มาตาม
ไปชูลุงเชียงขาอยู่เพื่อนน่ะไป ไป ลูกไป ลูกไป เดี๋ยวถ่ายไป
ขี่รถลุงเชียงได้ลูกลุงเชียงขึ้นไปส่งนะลูกล่ะ ขี่รถลุงเชียงได้ลูก ลุงเชียงถ่าได้ขี่รถใหญ่ลุงเชียงได้ลูก
แม่
เอาไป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 ลูกไป เอาไปไป
ไปไปไป เอามือนำ ไปมือนำ เอามือนำบ่ เอาเอ้ยมือนำ
ไปเดี๋ยวไปเมื่อกันไป เออเดี๋ยวนี่กับมาลูกไป
ไปนี่ไปนำบ่
ให้ลุงเชียง
ไปลูกไป นี่สิไปบ่ อ่าให้ป้ามือนำสิบ่อีก
ป้าป้ามาเลยป้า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 
ไปขี่รถไปขี่รถไป
ป้าป้าหาป้ามาสิ
ขึ้นน้ำลุงเชียงบ่ เชียงเมื่อไหร่ ไปแล้วไป อย่าขี่เรือลูกเด้อ บักเมื่อยาวน่ะ เฮาย่างเอาลัดเอาเฮาน่ะ
บ้า บ้า
อ้าลืมส่งเพิ่นเพื่อนน่ะ
เกิบบ่ได้ถือมาเด้
เกิดบุญ
อืม
แม่จับมันเอง
หืม
จับมัน
เขาไปดิทางไหนไม่อยากเมื่อง่ายนะเพิ่นน่ะ
บ้า
หืม
มันเอง นี่จับ จับเห็น จับเห็น
มามาลูกมาถอยมาถอยมาจ้าถอยมา
ใช่ นี่
มันสิเปื้อนนะบ่เฮากะ
บ้า
มันบ่ปะมันสิบ่ให้ยันทางอีกบ่ ป่า
อ้าวมาเพิ่นบ่ได้มา
เออไปมาก็ไป
แล้วนี่นัดกันเด้อ
นัดกันนัดกันนัดกัน
มาเด้อ
เออเออเออ เมื่อยเลยไปยากมายากนะเพิ่นน่ะ <laughs> รถก็ได้ ป่ะป่ะเฮาเลยป่ะป่ะ ป่ะเฮาไปขี่รถเฮาป่ะ โทรหาพ่อป่ะโทรหาพ่อป่ะ พ่อเฮิมป่ะ มาหาพ่อเฮิมป่ะ น้องสิเมื่อน้องเมื่อได้ลูกล่ะอยู่ให้น้องเมื่อก่อนได้ลูกมื้ออื่นเข้ามาดินน้ำกันนะมื้ออื่นนะลูกเนาะป่ะป่ะป่ะเมื่อป่ะหืม แม่อยู่ดี นี่พ่อโทรหาพ่อพ่อบ่รับซับ พ่อขับรถอยู่บ่จ๊ะ ให้น้ำน้องอย่าเมื่อน้ำน้อง มื้ออื่นยังเมื่อมื้ออื่นน้องก็ลงมาดินอีก โอเคจะน้ำปลาลูกเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ พบกันพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพบ สวัสดีป้าลุงนะลูก งามๆลูก บายดี บายดี <laughs> มารับจับพอมารับโทรศัพท์จับ พอพออันนี้หยิบจับพออัน
ตอนนี้มา
พอหันมา
ฮะ
พอมามา พอขับรถอยู่จับพอได้ยินเสียงโทรศัพท์จ้ะ โอเคนะบ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุงมาไม่ให้เบิ่งจับเนาะ เบิ่งจับกันเนาะ โอเคบ๊ายบาย